เอาละครับ สวัสดีครับแฟนๆโปเกมอนทุกคนนะฮะ มาต่อกันที่ Pokemon Legends Arceus กันนะครับ โอเค เดี๋ยวต่อจากนี้ครับ เราต้องไปรายงานครับให้ เอ่อ ผู้บังคับบัญชามาโคโดะนะครับ ทราบนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะต้องมุ่งหน้างั้น Fast Travel เลยแล้วกันครับ มาตรงที่นี่เลยนะครับ มาตรงที่ Field Land Camp มา ก็ต้องออกไปข้างหน้าก็ต้องน่าจะต้องรายงานนะครับ ว่าสถานการณ์เป็นยังไงบ้าง หนึ่งตัวเราจับอะไรวะ อ๋อ เราจับโคดักเหรอ <laughs> จับตอนไหนวะผมจำไม่ได้แล้ว ก่อนที่จะเข้าไปสู้ โอเค โอเค อัปเดตโปเกเด็กนะครับ มีแค่สองตัว อืม โอเค ตอนนี้เรา rank up แล้วครับ เดี๋ยวเราต้องไปคุยกับ เอ่อ ไซรีนนะครับ แล้วก็ไปรายงานเกี่ยวกับเรื่องของบาซากิรินะครับ ให้ผู้บังคับบัญชามาโคโดะทราบว่าเกิดอะไรขึ้นเป็นยังไงบ้างนะครับ อ้าว โวโรนี่นะ ต้อนรับเลย เออ ฉันเห็นว่าแสงบนฟ้าเนี่ยจางหายไปแล้ว เธอคงทำให้หลอดโปเกมอนน่ะสงบลงแล้วสินะ และนั่นเธอมีอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ หรือว่าจะเป็น บ้าน่ะ อ่ะ นั่นคือเพจของเรื่องหล่อยตำนาน ได้โปรดขอฉันดูหน่อยเถอะ เพจ มาสนใจเพจอาเซอุสว่ะ ฉันพอได้เห็นอักษรที่สลักอยู่บ้าง ไหนดูสิ อันนี้ว่าอย่างไงกัน ทุกสรรพสิ่งได้ถือกำเนิดขึ้น นั่นคือจุดเริ่มต้นของการสร้างทุกสิ่งอย่าง ดูเหมือนว่ามันจะมาจากตำนานเก่าแก่ เธอได้มันยังไงล่ะเนี่ย อ๋อ ได้มาจากไออายาชิชิ แล้วก็บาซากิริครับ ว่าแล้ว เธอคงได้มันมาเนี่ย เพราะว่าความเสน่หาที่เจ้าอายาชิชิ และบาซากิริประทับใจในตัวเรา อย่างนั้นเหรอ มันต้องมีอะไรบางอย่างแน่ ลึกๆแล้วเนี่ย หัวใจของฉันเนี่ยเริ่มจะเต้นตึกตึกตักตักแล้ว ก็คือเริ่มสนใจแล้วสินะ อยากจะเก็บเพจเหรอ <laughs> คือฉันเดาว่าเธอเนี่ยจะสามารถหาเพจเหล่านี้เนี่ยกระจัดกระจายทั่วฮิซุยได้ ถ้าเรารวบรวมพวกมันทั้งหมดเนี่ย แล้วก็ถอดรหัสเกี่ยวกับพวกมันเนี่ย เราก็อาจจะบางทีนะ บางทีเราอาจจะค้นพบบางอย่างที่โคตรจะ Amazing ก็เป็นไปได้ ความลึกลับนะครับ ความลึกลับในอดีตการ โอ้ มันช่างกระตุกต่อมเผือกของฉันจริงๆ ช่างเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมากๆเลย แต่ว่านี่มันชอบ เอ่อ ลึกลับลึกลับหน่อย ตอนนี้เนี่ยฉันต้องขอตัวไปตามทางของฉันก่อนนะ แล้วก็พบกันใหม่ในวันหน้านะ โอเค โอเค ดูเหมือนว่าจะต้องมีการสะสมเพจแน่ๆนะครับ แล้วก็ตัวของโวโรก็สนใจในเพจนี้ด้วย อ่ะ มาที่ เอ่อ สำนักงานใหญ่นะครับ เอาละ อ่า จากนั้นครับ เดี๋ยวเรามารับกระดานดำกันหน่อยนะฮะ มี quest อะไรบ้าง โพนิต้าเหรอ คนในหมู่บ้านนะครับ เขาพบเห็นโพนิต้าครับ ที่ค่อนข้างแปลกไปจากเดิมนะครับ ก็คือให้เราเนี่ยทำการตรวจสอบในทางวิทยาศาสตร์นะครับ โพนิต้าที่ผิด เอ่อ ที่ผิดแปลกไปจากเดิมนะครับ โอเค ปะปะ รับ quest เสร็จแล้ว กระเป๋าคงยังไม่ต้องเติมแล้วมั้งครับ ผมว่ามาครับ ขึ้นมาชั้นสามครับ อืม ทำดี ทำดี <laughs> ต้องเข้มๆหน่อยป่าวะ ทำดี ทำดี คือฉันเนี่ยได้ทราบว่ารายงานของเธอนั้นมีประโยชน์อย่างมาก เธอประสบความสำเร็จในการที่ทำให้เจ้าบาซากิรินั้นสงบลงได้ เธอทำให้ผู้คนที่ฮิซุยนั้นอุ่นใจ อุ่นใจขึ้นได้มากเลยล่ะ แม้ว่าเธอเนี่ยจะเป็นคนนอกสำหรับเรา คนที่ตกมาจากฟ้า แต่เธอเนี่ยได้ทำหน้าที่ในฐานะของทีมกาแล็กซี่อย่างน่าชื่นชม ต้องยอมรับว่า เธอได้รับการยอมรับในระดับหนึ่งแล้วกันนะ แต่ แต่เธอเนี่ยก็ยังไม่ถูกตัดสินอยู่ดี อ่ะ สรุปยังไงวะ สรุปก็คือยังไม่ได้ยอมรับเราแบบตรงๆแบบว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับซะทีเดียว ฉันได้รับว่าข่าว เอ้ย ฉันได้รับข่าวว่ามีโปเกมอนชั้นสูงตัวอื่นๆอีก ที่ตกเป็นเหยื่อของความบ้าคลั่งดังกล่าวในฮิซุย ก็คือยังมีตัวอื่นนะครับ ที่เป็นสีทองแบบนี้แล้วโดนฟ้าผ่าด้วยใช่ไหม ดังนั้นเนี่ย เธอต้องทำการวิจัยและก็สำรวจต่อไปและพิสูจน์ตัวเองว่าตัวเองนั้นเธอเนี่ยมีค่า มีค่ากับพวกเราจริงๆ สมาชิกทีมสำรวจเนี่ยน่าจะรวมตัวกันอยู่ที่วอลฟลาเวอร์ไปร่วมวงกับพวกเขาสิ อ่าฮะ Lord of Woods นะครับที่บ้าคลั่งก็ได้เรียบร้อยนะครับ อ่ะ เราต้องไปที่ เอ่อ โรงอาหารนะครับ ที่กินเลี้ยงนะครับของเหล่าทีมกาแล็กซี่นะฮะ พร้อมหน้าพร้อมตาเหมือนเดิมนะครับ ศาสตราจารย์บอก เอ้ย เบนนี่เพื่อนยาก เอาแบบเดิมโมจิมาฝรั่งสามที่เพื่อน โอ้ และถ้าหากว่านายเนี่ยมีเมนูจานเด็ดอะไรอยากจะแนะนำนะ ยกเสิร์ฟมาให้หมดเลย เฮ้ย คนทั้งหมู่บ้านน่ะ เมาท์มอยเรื่องของสาวน้อยคนนี้กันทั้งนั้นเลยรู้เปล่า เธอเนี่ยนะ เธอแขวนพระอะไรกันเนาะถึงรอดกลับมาจากการที่เผชิญหน้ากับบาซากิริอะฮะ <laughs> ทำไมคิดว่าเธอไม่แขวนพระนี่คือตายเหรอ ฉันกล้าบอกได้เลยนะว่าโอบูธเนี่ยเตรียมตัวมาอย่างดีเว้ยเพื่อน และเธอเนี่ยหัวไวมากกับการเรียนรู้ท่าของบาซากิริในการ battle จากที่ฉันได้ยินมานะ นั่นน่ะถือว่าเป็นโชว์ที่ยอดมากเลยชัยชนะที่ได้รับมา เออ การไปทำงานที่ฟิลแลนด์น่ะ คงรู้สึกปลอดภัยและ แล้วล่ะตอนนี้ ขอบคุณนะ โอบูธ อ่า ไม่เป็นไรเลย และถ้าเธอต้องการที่จะรู้สึกปลอดภัยยิ่งขึ้นน่ะ เราเอานี่ไป บินี่อ่ะ สอนฉันให้ทำกับพวกมัน ฉันเลยเขียนสูตรนี้ขึ้นมา Smoke Bomb What the fuck Smoke Bomb วิชานินจาชัดๆ Castor Fern Leaf แล้วก็ Soup Food Root โอเค ไม่รู้มันคืออะไร แบบนี้ดีเลย Smoke Bomb เหรอครับ <laughs> และตอนนี้เนี่ยพวกเธอเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลแล้วว่าจะรับมือกับบาซากิริอีกแล้ว มา มาใช้โอกาสของเราเนี่ยในการศึกษาโปเกมอนเถอะ หรือเรียกกันว่าบ้านของ Obsidian Fieldland อืม ตกกลางคืนครับ เฮ้ย โอ้บูธ ทำไมบรรยากาศมันดูน่ากลัววะ โอ้บูธ เฮ้ย อะไรใคร ทำไมหน้าตาดูไม่ค่อยแบบ เออ เขาเรียกว่า มีชีวิตชีวาเลยวะ ฉันรอเธออยู่นะโอบูธ ฉันชื่อเวสซ่า ฉันมีเรื่องที่สำคัญมากๆที่จะบอกเธอ เธอมากับฉันได้ไหม ไม่ไปได้ไหมเนี่ย เด็กป่ะนะ น่า น่าจะเป็นเด็กนะ เออ เด็ก เด็ก ตอนแรกนึกว่าเป็นแบบ เออ หญิงแก่ๆคนหนึ่งอะไรอย่างงี้ อืม เรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างจะเป็นความลับนะ แต่มีบางอย่างที่แย่มากเลยเกิดขึ้นที่ฮิซุยกำลังจะตกอยู่ในอันตราย เรื่องอะไรครับ เวซ่า คือเรื่องมันมีอยู่ว่า ร้อยปีก่อนสิ่งมีชีวิตที่นำภัยพิบัติมาสู่ภูมิภาคนี้ ถูกผนึกไว้โดยคนคนหนึ่ง โดยใช้พลังแปลกๆผนึกเวทมนต์เอาไว้ ฮะ ใครวะ ใครมาผนึกวะ แต่ตอนนี้เนี่ยไม่รู้ว่าทำไม เวทมนต์ถึงปลดออกและผนึกก็แหกไปแล้ว อ้าว คือไอ้ที่ผนึกมันแหกไปแล้ว แล้วไง คือเราต้องไปผนึกต่อเหรอ คือฉันไม่อยากจะคิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อนะ เพราะงั้นได้โปรดโอบูธช่วยฉันเถอะนะ เรื่อง ฉันต้องการให้เธอเนี่ยช่วยแก้ไขผนึกที่แตกนั่น อ้าว แล้วยังไงอะ เอามีสองข้อครับ ฉันไม่เชื่อคุณหรอกกับ เออเอางี้ อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าผนึกแตกแล้วอ่ะ มันต้องทำยังไงครับคุณเบซ่า อ่ะ เดี๋ยวช่วยให้ก็ได้ ทำยังไง โอ้ ขอบคุณจริงๆ ฉันดีใจจังที่เธอเนี่ยเชื่อฉัน เหมือน เหมือน เหมือนเล่าให้ใครฟังก็ไม่เชื่อ ฉันคิดไว้ว่า ฉันคิดไว้อยู่แล้วว่าเธอจะต้องช่วยฉันแน่ๆ โอ้ ไอเทมนี้ ออสคีสโตน ไอออสคีสโตนนะ นี่สำหรับเธอ โปรดรักษามาไว้ให้ดี มันคือไอเทมนี่เว้ยของ อะไรวะ มิคารุเกะ อย่าดู อย่าดูรูปนะ เออเนี่ยมันเป็นฐานเนี่ย อ๋อ keystone นะครับ เป็นกุญแจแปลกๆนะครับ คือมันเป็นหินลึกลับนะครับ ที่สามารถเก็บรวบรวมดวงไฟนะครับ ที่เปล่งประกายด้วยแสงสีม่วงที่น่าขนลุกครับ เออ มันเป็น เออเขาเรียกว่าเป็นวิบครับ วิบนี่คือแบบเป็นดวงไฟเล็กๆแบบล่องลอยอยู่นะครับ คล้ายๆเหมือนท่าวิววิบอะ หลังจากที่ผนึกแตกนั่นออกมาแล้วก็ เอ้ย หลังจากที่ผนึกแตกออกมาดวงไฟเนี่ยก็ล่องลอยกระจายไปทั่วhisuiเลย แล้วไง What the fuck <laughs> ดวงไฟทั้งหมดที่ว่านี้เนี่ย มันมีอยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ด ดวง จะบ้าแล้วไปซ่า หนึ่งร้อยเจ็ด ดวง อย่าบอกให้ไปเก็บอะ ออคีสโตนเนี่ย ที่ฉันให้เธอเนี่ย จะช่วยให้เธอเนี่ยรวบรวมพวกมันได้ทั้งหมด รวบรวมยังไง ทำไมเธอไม่เก็บเองวะ ปกติแล้วเนี่ยดวงไฟพวกนี้เนี่ยมันจะมองไม่เห็น แต่ไม่ใช่กับคนที่ถือไอออสคีสโตน ก็คือถ้าเกิดใครถือไอ้นี่อยู่อะ ไอเทมชิ้นนี้จะสามารถมองเห็นไอไฟที่ว่านี้ได้นะครับ ฉันรู้ว่ามันเป็นการขอร้องอันใหญ่หลวงนะ แต่ได้โปรด เธอช่วยรวบรวมดวงไฟให้ฉันทั้งหมดให้ที โอ้โห จะบ้านะ ร้อยเจ็ดดวงมันเยอะมากเลยเว้ย มีดวงหนึ่งอะที่อยู่ใกล้กับพวกเรามาก อันไหน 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 เริ่มจากอันนั้นเลยแล้วกัน อ๋อ เป็นอย่างนี้เหรอ เห็นไหม อยู่ตรงนั้นน่ะ ลองไปจับมันสิ ผมจะโดนเผาไหม้ไหมครับ วิววิปเนี่ย อ่ะ โอเคครับ ไปจับก็จับ quest อะไรวะเนี่ย ร้อยเจ็ดดวง ผมไม่ชอบเลย quest ที่มันต้องไปเก็บอะไรอย่างเงี้ย เหมือนตอนนั้นเล่นไอ้ภาคซอสชิวไอ้ตรง ดี แอล ซี ที่ไม่เก็บแล้ว ไอ้ดิกด้า ผมก็ ผมก็ไม่เก็บนะ ขี้เกียจเก็บ <laughs> แต่ถ้าเกิดผ่านก็เดี๋ยว เดี๋ยวก็จะเก็บให้ อย่างที่เห็นนะดวงไฟนั่นน่ะ ให้ความสนใจต่อ เอ่อ ออสคีสโตนมากเลย ขอบคุณพระเจ้าที่ส่งเธอมาช่วยฉัน เดี๋ยว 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 ขอบ ขอบคุณเรา ไม่ใช่ขอบคุณไออุสนั่น <laughs> ขอบคุณเรา แหม อาซุสไม่เกี่ยวเลยเหรอ มาบอกฉันได้เสมอเลยนะ หากว่าเธอเนี่ยต้องการให้ช่วยหา เอ่อ ที่ ที่เหลือของดวงไฟ และสุดท้ายนี้ หากว่าเธอเนี่ยสะสมดวงไฟมากพอนะ มากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย คือฉันจะมีของตอบแทนให้ ให้อะไรอะ ฉันจะรอที่นี่นะ ขณะที่เธอกำลังสำรวจอยู่ ขอให้โชคดี กุดลัก เออ เรียบร้อย รับมาแล้วครับ สิ่งลี้ลับที่ปรากฏในตอนค่ำ อ้าว แล้วตอนกลางวันไม่ มัน มันไม่มีลูกไฟโผล่เหรอ แต่คิดว่าไม่มั้ง น่าจะโผล่แหละ อ้าว มืด อ้อ วันต่อมา โอ้ มัน มัน skip ให้เลยว่ะ แปลว่ามันเป็น quest ที่จำเป็นจะต้องทำ อืม ยืดเส้นยืดสายครับ หืม โว้ว นั่นทีมกาแล็กซี่แต่งตัวทำผมแบบนี้เหรอเนี่ย บอกเลยนะว่า โอ้โห นำสมัยชะมัดเลยอ่ะ โอ้เฮ้เธอคือ overboot นี่ คนที่ทำให้บาสกิริสงบลงได้ใช่ไหม เออ อ่าอ่าใช่ผมเอง เออเออรับไปก่อนรับไปก่อน คนดังคนดัง ผมเองครับฝีมือผม โอ้โห ฉันว่าแล้ว เธอนี่โด่งดังเลยทีเดียวรู้ตัวเปล่า ฉันหมายถึงเธอเป็นคนที่จัดการกับหนึ่งในเทพที่ชินโอได้เลือกเลยนะ หลายคนอ่ะบูชาเธอเลย เพราะว่าสิ่งที่เธอทำนั้นน่ะมันแบบ มันมันกล้าหาญมากๆ ยังไงก็ฉันอาเรสุนะ อ๋อเขาเป็นมือเล่น โอเค ฉันเป็นผู้ดูแลของ Diamond Clan แล้วก็ Special Skill ของฉันน่ะทักษะพิเศษก็คือการตัดผม เป็นช่างตัดผมสินะครับ <laughs> ดีใจจังที่จะเจอเธอ โอเคดีครับดีแบบจะเปิดร้านเลยไหมครับ เดี๋ยวผมจะไปตัด โอ้จริง เออฉันมาที่นี่เนี่ยเพื่อคุยกับผู้บัญชาการมาโคโดะ โอเค ไว้เจอกันนะ ฮะและแค่นี้เหรอ สถานการณ์ที่ยากลำบากของอาเรสุ โอเค หน้าตาเขาก็ดูแจ่มใสไม่ไม่น่าจะมีอะไรยากลำบากนะเนี่ย อ่ะ โอเคครับ อ่ะงั้นเดี๋ยวเราจะเข้าไปที่นี่นะฮะ มา บังคับบัญชา มาแล้วครับ อืม คุยอะไรอีกเนี่ย จากการบาซากิริแล้วก็แล้วจะมีตัวอะไรอีก อะไรวะ โปเกมอนตัวใหม่เหรอ อืม มาเพราะเรื่องของอุซาลูน่าสินะ น่าจะเป็นตัวใหม่ครับ น่าจะเป็นโปเกมอนตัวใหม่ในภูมิภาคฮิซุย หรือก็ไม่ก็เป็นร่างพัฒนาสักตัวหนึ่ง นี่ชี้ให้เห็นว่าไม่แม้แต่โปเกมอนชั้นสูงเท่านั้นที่จะคลั่งได้ ฉันไม่ได้รับข่าวนี้จากอาดาแมนหรืออาริด้าเลย แต่นี่ไม่ใช่สิ่งที่เรากำลังจะเพิกเฉยได้ ในกรณีนี้ฉันต้องขอขอบคุณเธออาริสุ เธอทำได้ดีมากที่มาแจ้งสถานการณ์ของอุซาลูน่าให้เราได้ทราบ ไม่มีปัญหาเลยค่ะ อาดาแมนเขาเนี่ยมีงานล้นมืออยู่แล้วในแข่งของเรา แล้วก็และผู้ดูแลอุซาลูน่าก็ไม่ว่างวันนี้ด้วย ก็เหลือแต่ฉันที่ต้องมาแจ้งข่าวให้กับกาแล็กซี่ทีมทราบเรื่องนี้ ผู้ดูแลอุซาลูน่า คนนั้นคือนายหญิงคาราบาแห่งเพิร์ลแคนใช่ไหม ในเหล่าผู้ดูแลทั้งหมดเนี่ย เธอไอคาราบาที่ว่าเนี่ย เธอเนี่ยเป็นคนที่ใจแคบนะครับ ไม่ฟังใครเป็นที่สุด แล้วก็เธอเนี่ยยึดมั่นในตัวของเธอมากเกินไป เธอไม่พอใจ หากคนกลุ่มนอกเนี่ยเข้าไปยุ่งกับเรื่องของเธอ โอเค ฉันมีภารกิจใหม่จะให้เธอนะ overboot เอาแล้วไง เรื่องอะไร ฉันต้องการให้เธอเนี่ยไปศึกษาอูซาลูน่าในคิมสันไมแลนด์ น่าจะเป็นพื้นที่ใหม่นะครับ ฉันอนุญาตให้เธอเนี่ยโชว์ความแข็งแกร่งได้หากว่ามันจำเป็น ได้ครับ ตกลงครับ ไม่อาเลยครับ <laughs> ไม่อาเออแล้วครับ สถานที่ต่อไปที่เธอจะต้องไปสอบสวนนั่นก็คือคิมสันไมแลนด์ เธอจะต้องเจอกับโปเกมอนที่น่ากลัวกว่าที่ออกซิเดนฟิลแลนด์อย่างแน่นอน แม้แต่ภูมิทัศน์เกี่ยวแม้แต่ภูมิทัศน์ของมันเนี่ยก็ยากขึ้นด้วย ด้วยหุบเหวสูงชันและริมหน้าผาเอ๊ะหน้าผาริมทะเล มันก็ไม่สะดวกต่อการเดินทางเลย จากตำแหน่ง rank ของเธอนั้น เธอก็สามารถรับงานที่คิมสันไมแลนด์ได้แล้วนะ โอเค และนี่ก็คือสิ่งที่เธอต้องรู้ จุดหมายปลายทางของเธอก็คือไมแลนด์ รู้จักกันในชื่อของโซลาเซียนรูนส์ นั่นคือสถานที่ที่เธอเนี่ยจะต้องไปตามหาผู้ดูแลของอุซาลูน่า โอเค quest ต่อไปครับ เราต้องไปที่พื้นที่ใหม่นะฮะ เอาละอันดับแรกนะฮะ เออ งั้นผมจะ อ่ะ มาคุยนี่ก่อนละ รับ quest ครับ มี quest อะไรหรือเปล่า อ่าฮ่า เธออยู่นี่นี่เอง ลูกค้าชั้นยอด เธอคงอยากให้ฉันเนี่ยมีเครื่องใช้ให้ไว้ให้เลือกมากกว่านี้ อะไรวะ คืออะไรวะ อ่ะ มันคงจะดีนะครับ ก็คงถ้าเกิดมีเลือกเลือกไว้เยอะๆ ใช่ไหมล่ะ น่าเสียดายมากเลยอะ อะไรวะ เต๋าหัว ปฏิเสธที่จะจัดหาสินค้าใหม่ๆมาให้ฉัน คือเขาไม่ฟังเลยที่ฉันพูดด้วยซ้ำไปอ่ะ เพราะงั้นเธอช่วยโน้มน้าวเขาหน่อยได้ไหม เขาที่ว่าเขาอยู่ไหนอ่ะ ฉันมั่นใจในตัวเธอนะ เธอก็แค่หาเจ้า เอ่อ ฮัตทริเกนส์ ให้เขาให้กับเขานะ เพื่อสร้าง เอ่อ มิตรไมตรีนะครับ สองถึงสาม ต้นที่เธอพอจะหาได้นะครับ แล้วก็แต่ฉันว่าสามน่าจะ safe กว่า สรุปจะเอาสามใช่ไหม เอาโอเค ตามล่าสินค้าใหม่นะครับ โอเค เอาล่ะ ต่อไปมีใครอีกครับ อ๋อ ไอเทมนี้เหรอ อืม อ่ะ เอานี่ดีกว่า อ่ะ มี quest อะไรครับ คุณลุง เฮ้ย เธอนักกีฬา เดี๋ยวผมไม่ใช่นักกีฬาครับ เธอสนใจที่จะฝึกฝนการเล็งเป้าไหม เล็งเป้าอะครับ เธอก็แค่โยนลูกบอลเนี่ยไปที่บอลลูนเนี่ยก็แตะก็แค่นั้นเอง แสนจะง่ายและแสนสนุก แล้วก็มีรางวัลดีๆอีกเพียบนะที่จะแจกเนี่ย แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าเธอจะแม่นแค่ไหน ถ้าหากว่าเธอทำได้ หนึ่งหมื่น แล้วก็ก็รับรางวัลไปเลย จุกแน่นอน ฉันบอกได้แค่นี้ หากว่าเธอเนี่ยอยากจะเข้าร่วมแล้วก็มาบอกฉันนะ เจอกันได้ที่สนามฝึกซ้อม โอเค มุ่งสู่ลีกที่ยิ่งใหญ่ บิ๊กลีกเลยเหรอ <laughs> ใช้ศัพท์ดีนี่ อ่ะ โอเคครับ มาต่อครับ มาที่คนนี้ครับ มา มีอะไรบ้างครับ มา โอ้ เธอคือสาวน้อยจากทีมสำรวจนี่ใช่ไหมจ๊ะ อ่า ใช่ครับ โอ้ ขอบคุณพระเจ้าที่เธอมา เดี๋ยวขอบคุณอุ๊ดอีกแล้วทำไมครับ ขอบคุณผมครับ ฉันอยากจะขอให้นำพืชมาให้ฉันหน่อยได้ไหม แพนนะครับ เอามาทำยา อ๋อ คือพืชที่ฉันต้องการเนี่ย มันมีหมดสามใบ แล้วก็มีรสขมที่ทำให้เธอเนี่ยเวียนหัวได้ แต่ว่ามันโชคไม่ดีเท่าไหร่เลยอะ ที่ฉันน่ะไม่รู้ว่ามัน มันอยู่ตรงไหนอะ เออ ลองไปถามนี่ดูนะ ลองไปถาม เอ่อ อานิเซ่นะครับ จากหน่วยยาดูนะ โอเค เขาชี้เป้าเส้นทางให้ได้ โอเค อานิเซ่ อ่านแยกเลยทีเดียว โอเค ก็คือเป็น quest นะครับ ให้เราค้นหาพืชรสขมนะครับ ต่อไปมีอีกไหม อืม โอ้วีเพียบเลยนะเนี่ย เอาจริงๆ เห็นแล้วมันก็รำคาญใจ แต่จากใจก็อยากจะไป quest หลัก <laughs> อ่ะ มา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  เอาอะไร เอาอะไร เอาอะไรครับ เดี๋ยวหน้าเหมือนกันเลยนี่ เฮ้ย เธอจากหน่วยสำรวจใช่เปล่า ใช่ครับ อาชา นี่ล่ะ อะไรวะ กำลังมองหา อะไรคือ อะไรวะ สำเนียงเหรอ มันเป็นสำเนียงเหรอวะ ฉันกำลังปลูกทุ่งหญ้าให้มันกว้างขึ้นอีก แต่ดินเนี่ยมันถ่ายยาก เพราะงั้นเนี่ยฉันกำลังมองหาคนที่จะมาช่วยฉัน อ๋อ หาลูกมือว่างั้นเถอะ หากว่ามีทุ่งมากขึ้นเนี่ยก็จะมีอาหารมากขึ้น ดังนั้น ดังนั้นหมายความว่าทุกคนเนี่ยก็จะ happy และ แล้วก็จะรวมไปถึงทีมสำรวจอีกด้วยนะ เออ ไม่ต้องพาดพิงก็ได้ครับ พวกเราอ่ะอยู่ร่วมกันทั้งหมด งั้นหากว่าเธอเนี่ยมีโปเกมอนประเภทดินเนี่ย ขอฉันยืมหน่อยนะ เดี๋ยวให้ส่งทีเดียวแล้วกัน ขอความช่วยเหลือครับ ไถนา โอเค มา มีอีกไหม จริงๆเรามีดินนะครับ แต่ว่าขี้เกียจให้ เดี๋ยวส่งทีเดียวแล้วกันครับ จะได้อ่าน quest อ่า ต่อไป อ่า มาหาเด็กนะครับ เด็ก มันคือเด็กใช่ไหม อ่า เฮ้ย สาวนักสำรวจ รู้ไหมว่าทำยังไงอ่ะถึงจะเป็นคนที่เจ๋งที่สุดในทีมกาแล็กซี่อ่ะ ฮะ <laughs> ทำยังไงเหรอ รู้ไหมต้องตอบยังไง เป็นคนที่ฉลาดยังไงล่ะ เพชร เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เอ็งรู้คำตอบได้ไงฮะ <laughs> เอ็งไม่อยู่ทีมกาแล็กซี่ด้วยซ้ำ ผมหมายถึงว่าที่พี่ว่านั่นน่ะ มันก็เป็นสิ่งสำคัญ แต่พี่ต้องมีโปเกมอน partner ยังไงล่ะ มัน มัน มันก็ใช่ส่วนที่ถูกนะไอ้น้อง มันก็ใช่ ด้วย partner ที่ยอดเยี่ยมอ่ะจะหนุนพี่ ทำให้พี่แข็งแกร่งมากกว่าคนร้อยคนรวมกันเสียอีกเดี๋ยวนะ แค่มี partner หนึ่งตัวนี่คือเก่งกว่าคนร้อยคนเลยเหรอ เอ็งเอาประโยคนี้มาจากไหน ผมก็อยากจับโปเกมอนนะ ให้เป็นของตัวเองสักวันหนึ่งอ่ะ ผมอ่ะก็ฝึกโยนลูกบอลเล็งตามเป้าอยู่ อ๋อ เอ็งไปเล่นเอพิกลีกนั่นอยู่ใช่ไหม <laughs> ตอนนี้เนี่ยผมว่าผมโหดพอแล้วนะ ที่จะฝึกฝนกับโปเกมอนของจริงแล้วพี่ แล้วไงอะ คือว่าผมรู้ว่าพี่มีบอลเยอะอะ ใช่เปล่า <laughs> ตั้งแต่เข้ามาอยู่ในทีมสำรวจอะ ตั้งแต่อยู่มาพี่ก็คราฟเองอะน้อง พี่ว่าพี่พอจะแบ่งให้ผมสักห้าลูกได้ป่ะพี่ ได้โปรดเถอะพี่ <laughs> มาถ่ายบอลคนจากหน่วยสำรวจเหรอน้อง อืม quest ครับ สิ่งที่ต้องใช้เพื่อจะกลายเป็นคนเจ๋ง <laughs> awesome เลย เฮ้ยน้อง อย่างน้องเร็วไปพี่ไม่ให้น้อง <laughs> น้องอยู่คนน้อยไปเถอะฝึกปาบอลไปเถอะ อ่ะแล้วนี่จะว่าไงต่อ โอ้ เธอนั่นเอง โอ้ไม่มีคนรู้จักเราจริงๆว่ะ เธอรู้ไหม เธอทำให้ฉันนั้นนึกถึงคุณยาย ผมผมหน้าเหมือนคุณยายเหรอครับ เปล่า ยายอ่ะมักจะ friendly กับเราโปเกมอนน่ะ แล้วก็เหมือนที่เธอเป็นเลยล่ะ ฉันได้สัมผัสได้จากออร่าของเธอเลยล่ะ ว่าเธอเนี่ยต้องเป็นเพื่อนแท้กับโปเกมอนแน่นอน ฉันสนใจนะว่าเธอมีผูกมิตรกับโปเกมอนยังไงบ้าง หวังว่าเธอจะโชว์ให้ฉันดูบ้างนะ เออเขาเรียกว่าการวัดความสามารถที่อยู่ร่วมกันครับ ระหว่างเรากับโปเกมอนนะฮะ โอเค อ่ะ มี quest อะไรอีกครับ อ่ะ ผู้หญิงคนนั้น เฮ้ย ฟังนี่นะ ฉันเจอบางอย่างที่ป่ามันสุดยอดเลยล่ะ สุดยอดเลยเหรอ เอ่อ มัน มันคืออะไรครับ คือสิ่งที่ฉันเห็นน่ะ ก็คือดวงไฟลอย เดี๋ยวนะหมายถึงไอ้ลูกไฟนั่นเปล่า ไอ้วิบนั่นเปล่า ไอ้ quest นั่นน่ะ ลูกกลมๆมีสีแดงอย่าง เอ๊ะ ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ไฟอันนั้นละ ไฟสีแดงเหรอ อะไรวะ ตอนที่ฉันกำลังเดินอยู่ตอนกลางคืนน่ะ มันทำให้ฉันรู้สึกว่า วู้ วู้นี่อะไรวะ ไฟสีแดงเหรอ เล่าเรื่องนั้นอีกแล้วเหรอ เฮ้อ อย่าไปสนใจเธอเลยครับมาดาม พี่สาวของผมอ่ะ เขาชอบติดอยู่กับเทพนิยาย <laughs> เด็กแม่ง <laughs> เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ โอ้ยตายเถอะ ฉันไม่ได้แต่งเรื่องขึ้นมาสักหน่อยอ่ะ ฉันเห็นลูกไฟลอยด้วยสองตาของฉันเลยนะ อ๋อเหรอ ทำไมพี่ไม่ช่วยผมดูบ้างอ่ะ พี่ขอให้โชคดีแล้วกันพี่ ผมไปเล่นก่อนละ มันน่าหงุดหงิดนะ ที่เขาไม่เชื่อฉันน่ะ แต่ฉันยืนยันนะว่าฉันเห็นจริงๆ เอ่อ เธอน่ะเป็นหน่วยสำรวจใช่ไหมล่ะ และฉันเนี่ยได้แอบได้ยินมาว่าเธอน่ะเป็นเด็กอัจฉริยะ โอ้โห ชมเลยเหรอครับ คือฉันเนี่ยพนันได้เลยว่าเธอเนี่ยสามารถจับดวงไฟไอ้สีแดงกลมๆนั่นได้อย่างแน่นอน เธอคิดว่าเธอสามารถจับมันมาให้ฉันได้ที่นี่ได้ไหม ดวงไฟกลมอันลึกลับนะครับ ไม่มีดวงไฟสองอันเลยแล้วทั้งไฟทั้งม่วงเลยวะเนี่ย โอเค อ่ะงั้นผมพอแค่นี้ก่อนแล้วครับ เดี๋ยวค่อยเข้าสู่เนื้อเรื่องหลักผมมารับ quest เฉยๆนะครับ คือไฟม่วงอ่ะยังพอเข้าใจว่ามันคือเจ้ามิคารุเกะ แต่ไอไฟแดงนี่มันอะไรวะ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ครับ ก็ขอจบลงกันเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวครั้งหน้าครับ เรามาตะลุยเนื้อเรื่องกันต่อครับ เป็นเนื้อเรื่องหลักนะครับ ที่เราจะเข้าไปสู่เอ่อพื้นที่ใหม่ใน ไมแลนด์สักอย่างนะครับจำไม่ได้นะ <laughs> โอเคครับ ก็สำหรับคลิปวันนี้ครับ ก็ขอจบลงกันเพียงเท่านี้ครับ และเราครับไว้เจอกันใหม่ครับในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ